การไหว้ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ไหว้ครั้งแรก เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติ ได้แก่ทาน ศีล ภาวนา ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรม คำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรม ที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลก และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สาม เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์ สาวกผู้มีพระคุณ สานต่อจากพระพุทธเจ้า ในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือ แล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์ เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรม ไหว้ครั้งที่สี่ เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ กราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีก ทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ ท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเรา พึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมา และขอบารมีท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิต ขณะกราบ พึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนา และคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่นเป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดลงไป ไหว้ครั้งที่เจ็ด เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่ท่านทานเข้าไป ให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมท่านก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรมธรรมดาของโลก ให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆ อีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่วคือการไม่สร้างหนี้สินให้ตัวเอง หลังจากไหว้ครบเจ็ดครั้ง พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ข้อแรก ทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลก และโลกวิญญาณ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้อที่สอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรือง เจ้านายเมตตา ข้อที่สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ข้อที่สี่ จิตแจ่มใส มีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ข้อที่ห้า มีสติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง ข้อที่หก ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท ข้อที่เจ็ด เงินทองไหลมาเทมา ด้วยอานุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว้ ข้อที่แปด จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ข้อที่เก้า ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และข้อที่สิบ ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปองดอง กลับมาติดตามฟังคลิป เรื่องราวดีๆจากช่องธรรมะธรรมดาได้ใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะลงคลิปใหม่ทุกวันเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา สำหรับคืนนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านหลับฝันดี พบกับความสุขความเจริญ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้อำนาจแห่งพุทธธรรมจงปกป้องรักษาทุกท่านเทอญ